ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 104 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส จังหวัดพิษณุโลก พลโทสัมพันธ์ชนะวัน ผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และความมั่นคงกองทัพบก ตรวจเยี่ยมการดำเนินการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติให้เห็นผลเป็นรูปธรรมโดยบูรณาการองค์ความรู้และความร่วมมือ เพื่อพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อใช้เป็นต้นแบบการดำเนินโครงการ และเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้ และวิธีปฏิบัติการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้หน่วยทหารกำลังพลและครอบครัว โดยได้ริเริ่มเมื่อเดือนตุลาคมปี 2552 จากการปรับปรุงที่ว่างภายในหน่วยเนื้อที่ 100 ไร่ เพื่อจัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และปรับปรุงอาคารกองร้อยฝึกเดิมจัดทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งดำเนินโครงการต่างๆ 22 โครงการอาทิ การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงหมูหลุม โครงการเลี้ยงไก่เนื้อ ไก่พื้นบ้าน และล่าสุดนะคะ ได้มีการจำลองบ้านพอเพียงในพื้นที่1ไร่ การจัดทำการเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อให้ผู้เข้าศึกษาได้เห็นว่าสามารถทำได้จริงในพื้นที่จำกัดค่ะ